สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการเกษตรเสนางพายังชมสวนนะ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ สิบ แล้วนะคะ จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปพบกับเทคโนโลยีทางด้านการผลิตข้าวนะคะ ก็คือรถดำนานะคะ ซึ่งจะมาทดแทนการใช้แรงงานคนนะคะ ปัจจุบันนี้แรงงานคนที่จะใช้ในการทำการเกษตรนะคะ มีราคาที่สูงขึ้นนะคะ จะเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีนะครับ พี่น้องนะครับผมพ่อใหญ่คำพ้องจันลาผ้านะครับเขาซื้อรถดำนานะครับเขาก็เกี่ยวกับ การลดต้นทุนนะครับการลดต้นทุนในการ ทำการเกษตรนะครับเพราะว่าคู่มือนี้คนกับ ค่าแรงกับแพงนะครับคนที่จะมารับจ้างก็บ่ค่อยมีนะครับคู่มือนี้ ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเขาเฮ็ดข้าวพันธุ์นะครับส่งกับศูนย์ข้าวของกรมการข้าวนะครับมันก็ต้องได้ดำนะครับดังนั้นก็เลยตัดสินใจนี่แหละครับมาเฮ็ดรถซื้อรถดำนานะครับ เราต้องเตรียมเมล็ดพันธุ์ ที่ดีนะครับแต่สมมติเราจากศูนย์นะครับศูนย์เมล็ดพันธุ์เขาเพิ่นก็สิมีน้ำยานะครับคุกมาน้ำยากันเชื้อราเพราะว่ายามเฮามาตกกล้านะครับใส่ถาดนะครับก็สิป้องกันนะครับป้องกันเชื้อรานะครับบ่ให้ระบาดในแปลงกล้านะครับขั้นตอนเฮ็ดกล้าแล้วก็ยังเฮาต้องมาเตรียมแช่นะครับแช่ข้าวปลูกไว้ สองมื้อสองคืนนะครับหลังจากนั้นก็เอามา หมักบ่มนะครับเอามาหมักบ่มไว้ หนึ่งคืนนะครับเขาก็ต้องเอาบักใส่นะครับเครื่อง ร่อนใส่กับแกบดำนะครับขั้นตอนของการใส่ถาด เฮาบ่มไว้อีกคืนหนึ่งนะครับเขาไปเบิ่งถาดนอมันตั้งขึ้นขาวๆ นะครับเขาก็ต้องเอาไปลงนะครับแปลงอนุบาลนะครับซึ่งเขาจัดต้องจัดแปลงอนุบาลไว้เป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับ เพื่อระบายน้ำนะครับเอามาลงรอบแรกนะครับเขาก็สิเอาน้ำใส่ยักครึ่งถาดนะครับ พอเพิ่นได้ รับแสงนะครับก็คือการสงเคราะห์แสงแล้วเพิ่นก็สิเปลี่ยนสี ขึ้นมาเป็นสีเขียวสองสามมือนะครับมันขึ้นแล้วเขาก็เพิ่มน้ำเข้าไปเพียงขอบถาด หลังจากเขามาได้แปลงเพาะชำเขานะครับนับอายุได้นะครับยี่สิบตั้งแต่มือเขาเขาปลูกลงน้ำลงแช่นะครับได้ยี่สิบมือ เขาก็มาตรวจเบิ่งนะครับกาเขาก็สิพอดีดำนะครับ ก่อนเขาสิลงดำเขาก็ต้องเตรียมแปลงที่จะดำนะครับว่า พื้นที่ของเขาเป็นดินทรายหรือดินเหนียวนะครับ เพราะว่าเราต้องเตรียมแปลงไว้ถ้าเป็นดินทรายนะครับก็บ่ปาไว้ให้นานนะครับเพราะว่า รถดำนะครับรถเฮาดำอย่างนี้นะครับมันก็สิปักบ่อยู่นะครับถ้าเป็นดินเหนียวก็สิ สมมุติสิดำมื้ออื่นมื้อนี้เราต้องเตรียมแปลงนะครับปั้นตีดินให้เสมอไว้นะครับ กับมื้อรุ่นมานะครับเฮาก็จึงมาปักดำนะครับหลังจากเฮาดำแล้ว สักระยะหนึ่งนะครับก็ว่าเขาเป็นต้นน้อยเนี่ยนะครับเขาก็ระบายน้ำเขาทดแทนในแปลงนาเฮานะครับ สำหรับเรื่องของรถดำนานะครับก็ จังใดก็ถ้าใครสนใจนะครับหรืออยากสิมา อยากสิมาถามนะครับสอบถามหรืออยากมาเบิ่งนะครับวิธีการเพาะกล้าก็ยินดีเสมอนะครับผมอยู่นะครับอยู่ บ้านเลขที่นะครับสองห้าแปดนะครับ หมู่หนึ่งบ้านหนองซับศรีตำบล หนองซับศรีนะครับอำเภอเสนางนะครับจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์เก้าแปดหนึ่งห้า เจ็ดสองศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับติดต่อสอบถามนะครับได้นะครับผม
ค่ะก็ถือได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีหนึ่งนะคะ ที่จะนำมาเปลี่ยนรูปแบบการผลิตข้าวนะคะ ของเกษตรกรในจังหวัดอำนาจเจริญในอนาคตอันใกล้นี้ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับ อี พี หน้านะคะ จะพาไปชมกิจกรรมทางด้านการเกษตรนะคะที่ที่ไหนนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสำนักงานเกษตรอำเภอเสนางคณิคมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ